ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 821 ของขวัญคริสต์มาสจากนายท่านรองจ่าย แล้วแผนของนายล่ะ ไม่สนใจแล้วเหรอ สิ่งที่เจียนอี้เฉินให้ความสำคัญมากที่สุดคือเรื่องของทายาทของตระกูลฉิน ว่าแต่การเป็นพันธมิตรของเราคงไม่เกี่ยวกับการตกหลุมรักใช่ไหม นายไม่กลัวว่าฉันจะยอมแพ้แล้วเลิกจัดการกับฉันชวนรีไง เจียนอี้เฉินยักไหล่ก็กลัวแต่ฉันคงหลอกคบกับเธอเพื่อทำเรื่องแบบนั้นไม่ได้ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการทาร้ายเธอตลอดชีวิตเลยไม่ใช่หรือไง ที่นายพูดมามันทำร้ายจิตใจกันมากจริงๆเจียนอี้เฉินเพราะฉันเป็นฉินยูฝานเลยทำให้แย่มากขนาดนั้นเลยเหรอนายรังเกียจที่จะอยู่กับฉันใช่ไหม ฉินยฝานไม่ใช่คนปิดบังความคิดตัวเองได้ถ้าเธอกลั้นไว้ไม่ได้ก็จะพูดออกมาตรงๆเจียนอี้เฉินเองก็ทนเห็นสีหน้าที่เจ็บปวดของฉินยูฝานไม่ได้ สีหน้าของเจียนอี้เฉินเปลี่ยนไปจริงจังและเคร่งขรึมมากขึ้นอันที่จริงไม่เกี่ยวว่าเธอจะเป็นฉินอยู่ฝานหรือผู้หญิงคนอื่นแต่ฉันแค่ไม่ชอบผู้หญิงและคงจะชอบไม่ชอบไปตลอดชีวิตด้วย นี่นายยังจะบอกว่าตัวเองชอบผู้ชายอยู่อีกเหรอ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ฉันก็พูดความจริงฉันจะไม่แต่งงานก่อนหน้านี้ฉันก็สาบานไว้แล้ว แน่นอนว่าฉินอยู่ฝานไม่เชื่อในยุคนี้ใครจะไปพูดเรื่องคำสาบานที่ไร้สาระแบบนั้น เว้นแต่ข้าสาบานหลอกลวงที่ผู้ชายชอบพูดตอนไล่ตามผู้หญิงแล้วใครจะมาสาบานเรื่องแบบนั้นกัน เจียนอี้เฉินไม่ใช่คนไร้สาระแบบนี้ เจียนอี้เฉินนายช่วยหาข้ออ้างดีๆกว่านี้ได้ไหม หาแล้วฉันบอกไปแล้วว่าฉันอยู่กับยูซีแต่ถ้าเธอไม่เชื่อฉันก็ช่วยไม่ได้ ฉินอยู่ฝานกัดฟันด้วยศักดิ์ศรีที่มีทำให้เธอไม่ยอมร้องให้ต่อหน้าเจียนอี้เฉิน ดังนั้นเธอจึงหันหน้าเดินจากไป เมื่อเห็นแผ่นหลังของชินยูฝานที่กำลังห่างออกไปเรื่อยๆเจียนอี้เฉินก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เขาหวังว่ามิตรฉินจะคิดเรื่องนี้ได้ในไม่ช้า ใช่แล้ววันคริสต์มาสกำลังจะมาถึงอารองของฉันเตรียมของขวัญไว้ให้เธอที่ดาดฟ้าแล้ว ดาดฟ้าใช่เดี๋ยวฉันจะพาเธอขึ้นไปดัก หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จจำหวินเชิงก็พาเจียนอีหลิงขึ้นไปที่ดาดฟ้า บนชานชาลาขนาดใหญ่ของดาดฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ ทั้งเป็นสีชมพู เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นของขวัญคริสต์มาสจากนายท่านรองจายถึงเจียนอีหลิง เจียนอีหลิง ความคิดที่ว่าเธอชอบสีชมพูทำให้ตระกูลจำติดเชื่อกันมาด้วยเหตุผลบางอย่างเจียนอีหลิงรู้สึกเสียใจฉันขับมันไม่เป็นจำหวินเชิงไม่เป็นไรฉันขับได้ นายขับได้เหรอ ทำไมล่ะ เธอไม่เชื่อเหรอ ฉันมีใบขับขี่เฮลิคอปเตอร์และก็มีใบขับขี่เรือยอชต์ด้วยนะจำหวินเชิงเกือบจะทดสอบทุกรายการขับยานพาหนะหมดแล้วยังไงก็ตามมันก็เป็นเรื่องทั่วไปดังนั้น เขาจึงเรียนรู้มันทั้งหมดเลยจำหวินเชิงมอบหมวกกันน็อกและชุดหูฟังให้เจียนอีหลิง ลองไปขับเล่นกันเถอะอารองสมัครเส้นทางบินวันนี้ไว้ให้แล้ว นายท่านรองจ่ายคิดว่าหลานชายของตัวเองจะพาหลานสะใภ้ออกไปขับเฮลิคอปเตอร์ในวันที่ให้ของขวัญแม้แต่ใบอนุญาตการบินของวันนี้ก็ยังยื่นขอไว้ล่วงหน้าเพื่อพวกเขาเรียบร้อย เจียนอีหลิงขึ้นที่นั่งผู้โดยสารของเฮลิคอปเตอร์ส่วนจำหวินซึ่งก็ขึ้นที่นั่งนักบิน ตามด้วยบอดี้การ์ดอีก2 คน จำหวินเชิงไม่ได้โกหกเขาขับเฮลิคอปเตอร์ได้จริงๆเฮลิคอปเตอร์บินไปยังเขตชานเมืองของเป่ยจิงตามเส้นทางที่ยื่นขอไว้ล่วงหน้า แล้วจึงหยุดลงจอดบนสนามหญ้ากว้างใหญ่ จากนั้นจ่ายหวินเชิงก็พาเจียนอีหลิงไปเล่นที่ชานเมืองตลอดบ่าย เมื่อเริ่มมืดจำหวินเชิงก็ขับเฮลิคอปเตอร์อีกครั้งและพาเจียนอีหลังกลับมาที่ชานชาลาบนดาดฟ้าของอาคารที่พวกเขาอาศัยอยู่ บ้านเจียนอีหลิงทำอาหารและจำหวินเพิ่งเข้าไปที่ห้องทำงาน ในตอนเย็นจ่ายหวินเชิงได้รับโทรศัพท์จากท่านผู้เฒ่าจ่ายและถูกท่านผู้เฒ่าจ่ายดุ ตอนที่ 822 พี่อี้เหิงไม่ธรรมดา 1. อารองของแกบอกว่าเขาจองห้องพักของเกสต์เฮาส์ในแถบชานเมืองไว้ให้แกกับหลานสะใภ้แต่แกดันกลับไปตอนกลางคืนนี่แกคิดอะไรอยู่นี่ตระกูลจำของฉันมีคนโง่เง่าแบบแกได้ยังไง จำหวินเชิงถ้าไม่มีอะไรแล้วผมจะวางสายอย่าวางสายฉันยังด่าไม่พอ แกจะวางสายได้ยังไง เมื่อจำหวินเพิ่งได้ยินอย่างนั้นเขาก็วางโทรศัพท์มือถือไว้ข้างๆและปล่อยให้ท่านผู้เฒ่าใจที่ปลายสายสบถด่าต่อไปเรื่อยๆ อารองจองเกสต์เฮาส์ให้พวกเขาแต่ยังคงเป็นห้องนอนใหญ่ จุดประสงค์ชัดเจนมากว่าอยากให้อยู่ห้องเดียวกันในตอนกลางคืน แน่นอนว่าจำหวินเชิงไม่ทำตามจุดประสงค์นั้นเขาจึงกลับไปพร้อมกับเจียนอีหลิงก่อนล่วงหน้า ดังนั้นจึงมีเสียงของท่านผู้เฒ่าใจที่ตะโกนด่าจำหวินเชิงจากโทรศัพท์ ในช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้นเจียนอี้เหิงมีเหงื่อออกหลังจากออกกำลังกายเขาอาบน้ำและเช็ดผมด้วยผ้าขนหนูแล้วจึงรับสายโทรศัพท์จากเจียนอี้เฉินน้องชายของเขา พี่มีเรื่องเกิดขึ้นเสี่ยวหลิงกับผมถูกคนจากสถานทูตประเทศเอ็มขวางไว้ วันนี้เจียนอี้เฉินมารับเจียนอีหลังจากห้องปฏิบัติการชานเมืองระหว่างทางเขาพาเจียนอีหลิงไปนั่งในร้านขนมที่ย่านการค้า พวกเขาขวางพวกนายเพราะอะไรเจียนอี้เหิงขมวดคิ้ว ลูกสาวของเอกอัครราชทูตชอบนาฬิกาของเสี่ยวหลิงและอยากซื้อจากเธอแต่เสี่ยวหลิงไม่เห็นด้วยผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อุปกรณ์บนตัวเสี่ยวหลิงก็ส่งกระแสไฟฟ้าไปที่ตัวลูกสาวของเอกอัครราชทูต เจียนอีหลิงซ่อนอุปกรณ์รุ่นใหม่ที่ไม่ได้มีอยู่ตามท้องตลาดไว้ ลูกสาวของเอกอัครราชทูตที่ถูกไฟฟ้าดูดนั้นเพียงแค่ชาเล็กน้อยและไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆยังไงก็ตามเอกอัครราชทูตของประเทศเอ็มปฏิเสธที่จะปล่อยให้พวกเขาออกไปเพราะพวกเขาครอบครองอาวุธอันตราย เนื่องจากอีกฝ่ายหนึ่งเป็นทูตของประเทศเอ็มสิ่งต่างๆไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแต่ถ้ามันเกิดเรื่องบานปลายก็อาจกลายเป็นปัญหาระดับชาติได้ รอฉันก่อนฉันจะไปหาทันทีในไทม์ให้เรื่องนี้สงบลงก่อนแล้วอย่าให้พวกเขาเข้าไปใกล้เสี่ยวหลิงอีก หลังจากที่เจียนอี้เหิงคุยกับเจียนอี้เฉินแล้วเขาก็รีบไปที่เกิดเหตุทันที ทางฝั่งของเจียนอี้เฉินมีคนจากสถานทูตหลายคนกำลังล้อมเจียนอีหลิงและเขาอยู่เพื่อขวางไม่ให้พวกเขาออกไป เจียนอี้เฉินพยายามเจรจากับคนเหล่านี้ฉันอธิบายไปแล้วไงว่านี่เป็นเพียงความเข้าใจผิดเราไม่ได้พกอาวุธร้ายแรงอะไรที่ตัวเลยกระแสไฟฟ้าเป็นเพียงอุปกรณ์ป้องกันหมาป่าทั่วไป และมันก็ไม่มีอันตรายด้วย ในขณะนั้นเองเอกอัครราชทูตก็ปรากฏตัวขึ้นเขาเป็นชายต่างชาติวัยกลางคนที่ดูสุภาพมากเขามีตาสีฟ้าผิวขาวผมสีน้ำตาลและร่างกายอ้วนเล็กน้อย เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกับเจียนอี้เฉินและเจียนอีหลิงถ้าอย่างนั้นให้เราตรวจค้นเพื่อพิสูจน์ว่าพวกคุณไม่ได้ครอบครองอาวุธอันตรายเถอะไม่ต้องกังวล ตราบใดที่แน่ใจว่าพวกคุณไม่เป็นอันตรายเราจะปล่อยพวกคุณไป เอกอัครราชทูตพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่ว แบตเตอรี่ที่ใช้ในอุปกรณ์ของเจียนอีหลิงเป็นแบตเตอรี่ชนิดใหม่ที่ไม่มีในท้องตลาดเธอไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่ชนิดใหม่นี้จะผ่านการทดสอบอุปกรณ์ที่มีอยู่ได้หรือเปล่า นอกจากนี้เทคโนโลยีของแบตเตอรี่ใหม่ยังไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ในขณะนี้และไม่สามารถมอบแบตเตอรี่ให้ผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานะของอีกฝ่ายนั้นพิเศษมาก ดังนั้นเจียนอีหลิงจึงปฏิเสธค่าขอ คุณไม่มีหลักฐานว่าเรามีอาวุธอันตรายดังนั้นคุณจึงไม่สามารถทำการตรวจค้นร่างกายเราได้ เอกอัครราชทูตกล่าวการที่พวกคุณปฏิเสธให้ความร่วมมือกับผมเป็นเรื่องที่น่าลำบากใจจริงๆตอนที่823พี่อี้เหิงไม่ธรรมดา 2. ในเวลานี้ลูกสาวของเอกอัครราชทูตชี้ไปที่เจียนอีหลิงและอี้เหิงแล้วกล่าวว่าพอจับกลุ่มพวกเขามันต้องเป็นอาวุธที่ใช้ข่มขู่และจะต้องเป็นอันตรายอย่างแน่นอน นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่กล้าให้เราตรวจสอบ ลูกสาวของเอกอัครราชทูตเป็นเด็กหญิงอายุ 13 หรือ 14 ปีเธอมีดวงตาสีฟ้าจมูกโด่งและมีใบหน้าที่สวยงาม เธอมองไปที่เจียนอีหลิงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ความไม่พอใจที่เกิดขึ้นในตอนนี้เกิดจากการที่เด็กหญิงบังคับซื้อสร้อยข้อมืออิเล็กทรอนิกส์แบบโฮโลแกรมบนข้อมือของเจียนอหลิง เจียนอี้เฉินและเจียนอหลิงมองเห็นว่าเธอเอาแต่ใจและไร้เหตุผล แต่เนื่องจากตัวตนของอีกฝ่ายเจียนอี้เฉินจึงขอโทษเธอก่อน แต่เธอก็ยังไม่ยอมเลิกรา เอกอัครราชทูตยังเกลี้ยกล่อมเจียนอี้เฉินและเจียนอีหลิงด้วยคำพูดที่จริงจังพวกคุณควรคิดดูให้ดีการยอมรับการตรวจสอบของเราจะไม่ทำอันตรายใดๆกับพวกคุณ ตราบใดที่พวกคุณบริสุทธิ์เราจะคืนความบริสุทธิ์ให้พวกคุณอย่างแน่นอน เจียนอี้เฉินถามแล้วทำไมท่านเอกอัครราชทูตไม่ถามลูกสาวของท่านก่อนว่าทำไมเธอถึงพยายามบังคับให้พวกเราขายถ้าเธอไม่พยายามฉวยของบางอย่างจากน้องสาวผมอุปกรณ์นั้นก็ จะไม่ไปกระตุ้นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่น้องสาวผมถืออยู่ เอกอัครราชทูตปกป้องลูกสาวของเขาฉันเห็นว่าสิ่งที่อยู่ในมือพวกคุณเป็นของที่น่าสงสัยและผมจงใจที่จะบอกว่าต้องการที่จะซื้อมันจากเธอเพราะผมต้องการที่จะเห็นมันอย่างชัดเจน ถ้าเธอไม่มีเจตนาที่ไม่ดีแล้วทำไมถึงต้องปิดบัง เจียนอี้เฉินยิ้มทำไมเราควรจะแสดงข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของเราด้วยไม่ว่าท่านจะเป็นเอกอัครราชทูตประเทศไหนท่านก็ไม่มีสิทธิ์เช่นนั้น แน่นอนว่าเอกอัครราชทูตจะต้องปกป้องลูกสาวของเขาตามธรรมชาติ ดังนั้นเขาจึงยังคงยืนกรานที่จะค้นตัวเจียนอี้เฉินและเจียนอหลิง เมื่อทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันเจียนอี้เหิงก็มาถึง ทันทีที่เจียนอี้เหิงปรากฏตัวสีหน้าของท่านทูตก็เปลี่ยนไปทันทีเขามีสีหน้าประหลาดใจและดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เจียนอี้เพิง มิสเตอร์เหิงเอกอัครราชทูตรู้จักเขา มิสเตอร์ไมเคิลเจียนอี้เหิงตอบกลับ ทั้งสองรู้จักกัน เจียนอี้เฉินและเจียนอี้หลิงมองไปที่เจียนอี้เหิงด้วยความประหลาดใจ เจียนอี้เฉินไม่รู้ว่าพี่ชายของเขารู้จักเอกอัครราชทูตประเทศเอ็ม เอกอัครราชทูตเริ่มจับมือกับเจียนอี้เพิง เจียนอี้เพิงยืนนิ่งและเมื่อเอกอัครราชทูตเดินมาหาเขาก็ยื่นมือออกแล้วค่อยๆยกมือข้างหนึ่งขึ้นและจับมือกับอีกฝ่าย มิสเตอร์อี้เหิงผมไม่คิดเลยว่าเราจะได้พบกันอีกท่านทูตกล่าวด้วยความตื่นเต้น ใบหน้าของเจียนอี้เหิงสงบนิ่งขอโทษนะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องการกักขังน้องชายและน้องสาวผมงั้นเหรอ น้องชายน้องสาวเอกอัครราชทูตหันกลับมามองเจียนอี้เฉินกับเจียนอหลิงพวกเขาเป็นพี่น้องคุณงั้นเหรอ น้องแท้ๆอ๋อก็หมายความว่าผมเข้าใจผิดเนื่องจากเป็นน้องชายและน้องสาวของมิสเตอร์เพิ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเอกอัครราชทูตรับให้คนรอบข้างเจียนเฉินและเจียนอีหลิงถอยกลับอย่างรวดเร็ว ทัศนคติของเขาเปลี่ยนไปมากกว่า180องศาเจียนอี้เหิงถามเจียนอี้เฉินและเจียนอีหลิงพวกเธอสองคนได้รับบาดเจ็บไหมเสียงเขาทุ้มลึกแข็งแกร่งและน่ากลัว เจียนอหลิงส่ายหน้า เจียนอี้เฉินกล่าวว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เจียนอี้เพิ่งจึงพูดกับท่านทูตว่าเนื่องจากเป็นการเข้าใจผิดผมขอพาพวกเขาออกไปเดี๋ยวนี้ได้หรือไม่ ได้แน่นอนท่านทูตรีบตอบแต่มิสเตอร์อี้เหิงเราไม่ค่อยได้เจอกันถ้ามิสเตอร์อี้เหิงไม่ยุ่งมากเรา ไม่ผมยังมีสิ่งที่ต้องทำเจียนอี้เหิงปฏิเสธจากนั้นเจียนอี้เหิงก็จากไปพร้อมกับเจียนอหลิงและเจียนอี้เฉิน ตอนที่ 24 พี่อี้เหิงไม่ธรรมดา 3. ลูกสาวของเอกอัครราชทูตมอเพิร์ถาอย่างงงงวยพ่อผู้ชายคนนั้นเป็นใครทำไมพ่อถึงดีกับเขาขนาดนี้ เขาเป็นคนที่น่าทึ่งมาก เมื่อพ่ออยู่ในพื้นที่ที่ไม่สงบเราถูกจับเป็นตัวประกันโดยกลุ่มผู้ก่อจลาจลติดอาวุธในท้องที่ขณะนั้นเขาได้นำกลุ่มคนเล็กๆมาช่วยเรานอกจากพ่อแล้ว ยังมีคนสำคัญอีกมากมายที่ได้รับการช่วยเหลือจากเขา เอกอัครราชทูตตอบคำถามของลูกสาว จริงแหรเขาเก่งขนาดนั้นเลยแหร ใช่เก่งมากระหว่างทางเจี้ยนอี้เพิ่งพูดกับเจี้ยนอีหลิงว่าฉันช่วยเธอเธอควรขอบคุณฉันนะ ขอบคุณเจียนอีหลิงกล่าวขอบคุณ แค่ขอบคุณงั้นเหรอ เจียนอี้เพิ่งดูเหมือนจะไม่พอใจกับข้าพูดขอบคุณจากน้องสาว เจียนอีหลิงมองเจียนอี้เหิงโดยสงสัยว่าเขาต้องการทำอะไรคืนนี้ฉันจะไปกินข้าวที่บ้านเธอ ตอนนี้ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันเจียนอี้เหิงกล่าวกินข้าวซื้ออาหาร เจียนอหลิงตอบสนองได้อย่างเชื่องช้า ในตอนเย็นเจียนอี้เหิงปรากฏตัวอย่างตรงเวลาในห้องนั่งเล่นของเจียนอหลิงและจำหวินเชิง รอเจียนอีหลิงที่กำลังยุ่งอยู่ในครัวเพื่อเตรียมอาหารที่หอมกรุ่น เนื่องจากเป็นการขอบคุณเจียนอี้เหิงโต๊ะอาหารที่เจียนอีหลิงจัดเตรียมจึงเต็มไปด้วยอาหารที่เจียนอี้เหิงชอบกินและมีปริมาณมาก เจียนอี้เฉินได้อาศัยใบบุญของพี่ชายและทานมื้อเย็นด้วยกัน ที่โต๊ะอาหารเจียนอี้เฉินถามเจียนอี้เหิงด้วยความสงสัยพี่ชายไปพบกับท่านทอตอคนนั้นมาเมื่อตั้งแต่ไร ตอนที่ฉันอยู่ในเขตสงครามฉันช่วยชีวิตเขาไว้เจียนอี้เหิงตอบแบบสบายๆโดยไม่สนใจเรื่องนี้มากเกินไป แต่เหมือนอาหารตรงหน้าจะที่ดะน่าดึงดูดกว่า เจียนอี้หลิงนึกขึ้นได้ว่ามีข้าถามจะถามเจียนอี้เฉินยูฟานอยากให้ฉันถามนายว่าทำไมนายถึงไม่ชอบเธอ นี่คืองานที่ฉันยูฝานมอบหมายให้กับเจียนอีหลิง คำพูดที่ถูกต้องคือขอให้เจียนอหลิงช่วยสืบหาความคิดที่แท้จริงของเจียนอี้เฉิน เมื่อพูดถึงเจียนอีหลิงคำว่าชักแม่น้ำทั้งห้าแน่นอนว่าไม่มีทางได้ถูกนำมาใช้ ฉันบอกเธอไปแล้วว่าจะไม่แต่งงาน เจียนอี้เพิ่งหยุดกินใครอนุญาตให้นายไม่แต่งงาน พี่ใหญ่ต้องทำงานให้มากกว่านี้ภาระการสืบทอดตระกูลของเราอยู่ที่นี่ถูกต้องแล้วที่ผมไม่แต่งงานเจียนเฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่1 หรือ 2 วันที่เขาไม่ได้ทำงานชอบธรรมส่วนเจียนอี้เหิงนั้นก็เพิกเฉยต่อเขาราวกับว่าเขาพูดออกมาเพียงแค่ผ่านๆชินหงจื้อตอนนี้หมดหวังจริงๆอาการของเขากำลังแย่ลง แผนการรักษาของโรงพยาบาลทั่วไปทำได้เพียงบรรเทาอาการของเขาในระดับหนึ่งแต่ไม่มีทางรักษาโรคเขาได้อย่างแท้จริง รู้สึกแย่จริงๆที่ได้เห็นชีวิตของตนเองผ่านไปแบบนี้ ชินหงจื้อเรียกฉันชวนไปที่ข้างเตียงเขา พ่อรู้ว่าลูกโกรธพ่อมาตลอด ถ้าแม่ของลูกไม่ต้องการให้ลูกเป็นเด็กที่ไม่รู้จักพ่อลูกก็คงไม่คิดที่จะกลับมาและรู้จักพ่อในฐานะพ่ออีก ฉันชวนเงียบ ใบหน้าเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆแต่คำพูดของฉันหงจื้อยังคงจับใจเขา ฉินหงจื้อกล่าวต่อคราวนี้อาการป่วยของพ่ออาจจะไม่หายพ่อมีอะไรจะบอกสองสามอย่างอย่างแรกไม่ว่าพ่อจะป่วยแค่ไหนไม่ว่าพ่อจะตายหรือไม่ก็ตาม ตราบใดที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำให้หลักฐานของตระกูลฉันสั่นคลอนห้ามทำเด็ดขาดหรืออีกในหนึ่งก็คือจะต้องไม่มอบหุ้นของตระกูลฉินให้กับบุคคลภายนอกเด็ดขาด ตอนที่ 825 ความรู้สึกของฉินชวน 1. ประการที่สองฉันได้ทำการแจกจ่ายทรัพย์สินของฉันไว้แล้วหลังจากที่ฉันตายอสังหาริมทรัพย์ของฉันก็เป็นของอยู่ฝาน และบริษัททั้งหมดภายใต้ชื่อของฉันก็เป็นของลูกซึ่งเป็นลูกชายของฉินหงจื้อและเป็นลูกชายคนโตของตระกูลฉินไม่ว่ายังไงลูกชายก็ต้องรับมรดกของพ่อและลูกสาวก็จะต้องแต่งงาน กฎนี้ไม่สามารถทำลายได้ ฉินชวนถามฉินหงจื้อพ่อให้ความสำคัญกับตระกูลฉันมากกว่าชีวิตของพ่อเองจริงๆเหรอ ฉินหงจื้อพยักหน้านั่นเป็นรากฐานของตระกูลฉินของเราซึ่งเป็นสิ่งสำคัญกว่าชีวิตของฉันมาก ฉินชวนมองไปที่ฉินหงจื้อความเกลียดชังที่มีต่อเขาก็หายไปในทันใด เขาเคยเกลียดชังฉินหงจื้อเพราะเคยทิ้งตัวเขาและแม่ของเขาไป แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าสำหรับตระกูลฉินเขาเต็มใจที่จะสละชีวิตของตัวเองได้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเหลือให้เกลียดอีกต่อไปไม่ใช่ว่าแม่เขาไม่สำคัญแต่ตระกูลฉันนั้นสำคัญเกินไปในใจเขา เมื่อออกจากวอร์ดของฉันหงจื้อแล้วฉินชวนก็ตัดสินใจไปหาเจียนอีหลิง สิ่งที่น่าแปลกใจฉินชวนคือดูเหมือนว่าเจียนอีหลิงจะรู้ว่าเขาจะไปหาเธอนานแล้ว ฉันไม่ต้องการส่วนแบ่งของฉันแต่ฉันต้องการให้เธอสัญญากับฉันอย่างหนึ่ง พูดมาเมื่อมองดูเจียนอหลิงโดยรู้สึกแปลกๆอยู่ในใจ ฉันต้องการให้เธอสัญญากับฉันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเธอจะไม่ทำร้ายคนตระกูลเจียน เจียนอีหลิงกล่าว ทำไมเธอถึงคิดว่าฉันจะทำร้ายใครฉินชวนขมวดคิ้วไม่รู้ว่าทำไมเมื่อได้ยินเจียนอหลิงพูดแบบนี้เขาก็รู้สึกอึดอัดในใจและเกิดความรู้สึกที่ไม่สามารถพูดได้ ราวกับว่าก้อนหินก้อนใหญ่กำลังกดทับที่หัวใจเขา ฉันฝันความฝันนั้นเหมือนจริงมากเจียนอหลิงอธิบาย ในความฝันของเธอฉันทำร้ายคนตระกูลเจียนงั้นเหรอ อื้อ เธอรักษาระยะห่างจากฉันด้วยเหตุผลนี้เหรอ ตลอดเวลาเขารู้สึกว่าเจียนอีหลิงรักษาระยะห่างจากเขาและบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเจียนอีหลิงกลัวเขาอีกด้วย แต่เขาไม่เคยรู้เหตุผลเลยเพียงแค่คิดว่าเจียนอีหลิงอาจจะไม่ชอบเขา เจียนอหลิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็พยักหน้า เมื่อฉินชวนได้ยินคำพูดนั้นเขาก็ยิ้มอย่างขมขื่น ฉันแพ้ความฝันงั้นเหรอ เขาคิดว่ามันเป็นเพียงแค่การคนสองคนที่ไม่เข้ากัน เขาโทษว่านี่เป็นโชคชะตานี่คือสิ่งที่เขาบังคับไม่ได้ แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าสาเหตุของปฏิกิริยาของเจียนอีหลิงจะกลับกลายเป็นความฝัน การรู้ความจริงข้อนี้ค่อนข้างยากสำหรับเขาที่จะยอมรับ นายไม่ได้แพ้ เจียนหลงกล่าวเจียนอีหลิงไม่รู้ว่าฉินชวนมีความหมายของคำว่า แพ้ ยังไง ฉินชวนพูดว่า ฉันจำได้ว่าเมื่อเธอสัญญาว่าจะรักษาแม่ของฉันเธอขอสัญญาจากฉันด้วยใช่ไหม ตอนนั้นเธอกลัวว่าฉันจะทำร้ายเธอใช่ไหม เจียนอีหลิงไม่สามารถปฏิเสธได้เธอทำได้เพียงพยักหน้า ฉินชวนมองเจียนอหลิงด้วยใบหน้าขมขื่น ฉันยอมรับได้ว่าเธอไม่ชอบฉันต่อมันยากจริงๆสำหรับฉันที่จะยอมรับว่าสาเหตุคือความฝัน ถ้าความฝันคือความทรงจำของชาติก่อนละเจียนอีหลิงกล่าว เธอไม่รู้ว่าจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงเธอแสดงออกทางอารมณ์ไม่เก่ง ถึงมันจะเป็นความทรงจำในชาติก่อนแต่ตอนนี้มันเกี่ยวอะไรกับฉันเธอกล่าวหาฉันโดยไม่มีเหตุผลเพราะไม่รู้อะไรเลยมันไม่ยุติธรรมสำหรับฉันเลย เขาชอบเธอแต่เขาก็รู้ว่าเธอไม่ชอบเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่แสดงความรู้สึกออกมา เขาไม่ได้รบกวนเธอด้วย เมื่อเห็นเธอและจำหวินเชิงอยู่ร่วมกันเขาก็สามารถอวยพรจากระยะไกลได้เช่นเดียวกัน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้